สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมเฟนจากช่อง FLTN วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการลงชิงชัยนะว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้ได้คะแนน 150 ขึ้นไปนะในแต่ละสัปดาห์เนี่ยครับเพราะว่าชิงชัยเนี่ยเราลงจริงๆเราไม่ได้ต้องการให้แบบว่าได้ที่1นะ เราต้องการแค่ให้มันได้เนี่ยครับ150 แต้มนะถึงแคปนี้คือพอแล้วแต่อันนี้ก็คือลงเอาที่1อะครับ ก็คือลงเอาเท่ครับหยอกนะหยอกลงเอาสนุกเพราะว่ามันก็สนุกอยู่นะครับเนี่ยเล่นไป17เกมนะเอ้ย15เกมชนะ6แพ้9ตาที่แพ้ได้ประมาณ ที่4ที่2มีบางตาก็ตายเร็วก็มีนะครับมีพลาดเหมือนคนปกติก็มีเหมือนกัน สำหรับ เทคนิค เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมกับการลงชิงชัยตอนนี้เหมือนไม่รู้เรียกเทคนิคหรือเรียกบั๊กนะก็ ก่อนเข้าชิงชัยนะครับถ้าเพื่อนๆออฟไฟออฟธาตุหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะก่อนเข้าไปอ่ะกดใบด้วยนะครับผม อย่างผมก็เคลือบพิษเข้าไปแม่งต่อยแรงเลยถ้าเพื่อนๆออฟไฟเยอะเพื่อนๆกดไฟเข้าไปแม่งต่อยแรงเหมือนกันเลยนะตอนเป็นโนวิดนี่คือโหดมากถ้าเราออฟธาตุแล้วเราเคลือบพิษเคลือบธาตุนะอันนี้คือผมไม่รู้ว่า GM น่าจะแก้ในอนาคตนะครับGM น่าจะแก้แต่อันนี้คือวิธีที่ผม <laughs> แม่งเหมือนโกงนะเหมือนโกงจริงๆก็บอกกันตามตรงเลยเปิดเป็นโนวิดนี่บางตาฆ่าไป5คนเลยเพราะว่า เราเคลือบพิษอีกฝั่งไม่ได้เคลือบเราต่อยทีแบบโอ้โหหน้าหักนะอันนี้เทคนิคแรกเรียกว่าการ เหลี่ยมแล้วกันนะครับเหมือนเหลี่ยมเกมอ่ะเทคนิคต่อมาก็คือการเลือกอาชีพนะครับ อย่างที่รู้กันข้างในเนี่ยมันอาชีพมันเยอะมากเลยมีแยกสายอะไรเละเทะเลยใช่ไหมวันนี้จะมาพูดถึงอาชีพที่แบบ top tier เลย มีจุดสังเกตง่ายๆนะครับก็คืออาชีพที่ เรา เก็บไปแล้วเนี่ยมันใช้โล่ออกคือต้องเป็นโล่ออกเท่านั้นไม่งั้นอ่ะจะไม่มีเด้งเลือดโล่ออกในชิงชัยคือเด้งเลือดทีครึ่งหลอดบวก นะครับเด้งเลือดทีละครึ่งหลอดขึ้นไปคือเยอะมาก อาชีพแรกเลยคือไม่ใช่ Knight โล่นะถ้า Knight โล่เนี่ยมันจะใส่โล่สะท้อน ฟังให้ดีๆนะ Knight นี่คือไม่ได้เลย ต้องเป็น Crusader มันจะเขียนตรงพื้นว่า Royal Guard Shield Charge สายเนี้ยเป็นสายดาบโล่ คือ damage ไม่มีแต่ว่าตีไม่ตายใครก็ตีไม่ตายนะครับเพราะว่าเด้งเลือดทีเลือดเต็มเลยถ้าเป็นแบบ Royal Guard อันอื่นมันจะเป็นสายหอกสายดาบอะไรเงี้ยอ่อนนะเราเน้นเฉพาะ Royal Guard Shield Charge นะ ต่อมา Wizard ก็โกเหมือนกันแต่ต้องเป็น Warlock Ice Lightning นะนี่คำนี้เลยนะซ้ายล่างเนี่ยIce Lightning มันก็คือ Wizard คาถาโล่นั่นเองพอเราเก็บเกาะเวล2เนี่ยมันจะเป็นโล่ออกคือมันเป็นโล่ออกแต่แรกแล้วแต่พอเก็บเกาะเวล2ปุ๊บคือเหมือน เหมือนมันเด้งเลือดแรงมากๆเลยครับเนี่ยสองอาชีพนี้ก่อนนะแล้วก็ต่อไปเป็นพระ พระเนี่ยจะเป็นพระทุบเว้ยที่ใส่โล่ออกนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันส่วนพระอันอื่นเนี่ย ยังไม่เคยเห็นใครใช้ในตอนแบบจบเกมเหมือนกัน อาจจะ หายากนะครับพระอันอื่นนะหรือว่าอาจจะไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าพระเนี่ยพระทุบ พระต้องพระทุบ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือ
สวัสดีครับ
Merchant มาโดเกียฟังผมให้ดี มันจะเป็น Mechanic มาโดเกียนะมันจะเขียนว่า Mechanic มาโดเกียคือ พ่อค้า สายขี่รถเข็นน่ะ พ่อค้าสายรถเข็น คือมันจะขี่หุ่นทั้งเกมอ่ะขี่เป็นกันดั้มเลย ขี่อยู่นั่นแหละอันนี้คือผมให้อาชีพที่โกงที่สุดในชิงชัย แบบนี้ละเพราะงั้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆนะเจอ1ใน4อาชีพนะเก็บไว้ก่อน1ใน4อาชีพนี้เก็บไปเลยนะแต่ถ้าจัด tier อีกทีนึงพ่อค้าไอ้พระทุบเนี่ย พระทุบเนี่ยจะอ่อนที่สุด รองลงมาก็จะเป็น wizard คาทาโล แล้วก็จะเป็นนักดาบ เป็น Royal Guard แล้วก็ค่อย Merchant น่าจะประมาณนี้นะครับส่วน นักธนูกับแอสเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะชูล่าด้วยชูล่าก็กากนะ ชูล่ากับนักธนูเนี่ยให้กาก กากแบบอย่าไปเก็บเลย แอดเนี่ย มันจะเป็น tier รองลงมาจากไอ้สี่อาชีพเมื่อกี้เพราะว่าอาชีพแอดไม่มีเลือดเด้งแต่ว่ามีหายตัวตลอดเวลา แต่ง่ายๆก็คือแพ้อยู่ดีเพราะว่าไม่มีเด้งเลือดถูกไหมเพราะตอนจบคือมันตีไม่ตายจริงๆสำหรับคนที่มีเด้งเลือดต้องบอกงี้นะครับเพราะงั้นถ้าตัวไงก็แพ้แอดแพ้แน่นอน แพ้4อาชีพที่ว่านะมีแค่4อาชีพนี้เลยที่โกงนะครับเพราะงั้น เพื่อนๆเข้ามาก็ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนอาชีพก็ได้หรือไม่ก็เปลี่ยนอาชีพที่มัน เจอไปก่อนนะครับเสร็จปุ๊บ ค่อยเปลี่ยนทีหลังอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะ ส่วนเทคนิคข้างใน ก็มีอยู่ แบบว่าเข้าเกมไปปุ๊บ สมมุติอย่างที่ผมบอกผมเคลือบธาตุเข้าไป ผมวิ่งไล่ต่อยโนวิดตายไป5คนอะไรอย่างนี้มันก็ได้ หรือ ผมเข้าไปเนี่ยผมไปหาโบลิ่งตีตีตีหาอาชีพที่มันเป็น1ใน4อาชีพข้างต้น อันเนี้ยก็จะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าวิธีแรกมันแบบตัดคนได้ไง ก็แล้วแต่ความชอบของคนละกันว่าอยากเล่นยังไงนะ ส่วนทำไมบางคนงงว่าเอ้ยทำไมบางตาผมโดนตีทีเดียวตายเลยครับบางตาผมทำไมสู้เขาได้ทำไมบางตาผมตีเขาทีเดียวตายเลยอันเนี้ยมันอยู่ที่ mastering คือเข้าไปในเนี้ย มันจะมี phase แรกลงมาปุ๊บมันจะเป็นโปลิงทุกตัว โปลิงอ่ะมันจะ drop class อาชีพออกมาใช่ไหมแต่ว่า Mastering เนี่ยมันจะ drop ของที่เป็นเกาะเวล1เกาะเวล2อะไรเงี้ยครับถ้าเราเก็บอันนั้นอ่ะ แล้วคนอื่นที่ยังไม่ได้เก็บ มาเจอเราอ่ะเราตีคนที่ไม่ได้เก็บเกาะทีเดียวตายหมดนะถ้าเราเกาะเวล2เกาะเวล2ตีคนไม่มีเกาะทีเดียวตายหมด ตายหมดเลย เพราะงั้น เราต้องโฟกัส Mastering กับการเล่นนะ แค่นี้เลย ถ้า เอาแบบ easy เลยสมมติผมแบบอ่ะตาเนี้ยตาที่ได้ที่1แล้วกันอ่ะเข้าเกมมาปุ๊บ ตีโปลิงตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ได้ Royal Guard Shield Charge อ่ะผมก็ยังหมกต่อวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าอ่ะแรกๆมันตายได้อยู่นะแรกๆเนี่ยพวกสี่อาชีพข้างต้นเนี่ยตายได้นะครับเพราะว่าเด้งเลือดยังไม่แรง จน Mastering เกิด
สวัสดีครับ
เราตี Mastering เราเก็บเกาะเวล2ได้ เราอมตะแล้ว บอกแค่นี้แล้วคือหลังจากนี้เราอมตะแล้วอยู่จนจบเกมเลยนะ อยู่ที่ว่าเราจะเจอพวกพ่อค้ากี่ตัว นะครับเราก็ค่อยไปวัดกันว่า ใครจะถึกกว่ากันตอนที่หนามมันทิ่มนะ แต่เบื้องต้นสี่อาชีพข้างต้นเก็บไว้ก่อนโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับคือง่ายๆอ่ะคือเราไม่ตายไวแน่ๆนะก็ ให้อันดับหนึ่งเป็นตัวรับประกันละกันนะครับว่า เล่นตามที่ผมบอกมันจะดีไม่ดีนะ สำหรับทิปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ จำได้ไหมอันไหนโกงสุดนี่พ่อค้านะ แต่ต้องวงเล็บนะครับพ่อค้าที่เขียนว่ามาโดเกียนะ Mechanic มาโดเกีย ถ้าเป็น Mechanic Memmonite อันนั้นอะ กากเหมือนกันคือกากสุดเลย Mechanic Memmonite อันนั้นคือกากสุดเลยเพราะว่าไม่มีขี่หุ่น คือไม่ควรหยิบมาเล่นนะ Mechanic Memmonite นะ Archer ก็ไม่ควรกากทุกอันในชิงชัย Archer กากทุกอัน พระทุบ พระเก่งพระทุบ ส่วนพระอื่นยังไม่เคยเจอ น่าจะไม่รู้มีโล่ออกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะว่ามีโล่ออกหรือเปล่าถ้ามีก็เก่ง ถ้าไม่มีก็เล่นพระทุบก็ได้ นะครับส่วนชูล่าไม่ควรหยิบมาเล่น ชูล่านี่ให้แบบ Archer นี่กากสุดใช่ไหมชูล่านี่คือรองลงมาเลยนะArcher กากสุดชูล่ารองมาเลยแล้วก็พ่อค้า Memmonite แล้วก็ค่อยมาเนี่ย class Swordsman เนี่ย ที่ไม่ใช่ Knight Witch อะกากหมดเล่นแบบเล่นยาก แต่ก็ยังเก่งกว่าชูล่าแบบพวก Nighthawk อะไรเงี้ย แล้วก็ Royal Guard ที่ไม่ใช่สายเลือดก็กากนะครับ วิคาถาสองมือนี่ อ่อน ก็กากอีก ไอ้นี่เก่งอยู่แต่ว่า แชมป์ไม่ได้นะ คือหยิบมาอาจจะการันตีวงสุดท้ายแต่ยังไงก็คือไม่ได้แชมป์แน่นอนถ้าหยิบแอดมาเล่น ประมาณนี้แล้วกันคืออาจจะต้องให้เขาไปปรับ balance เพิ่มเติมนะอย่างแรกเลยคือเคลือบธาตุเข้าไป ได้ไง <laughs> เคลือบธาตุเข้าไปได้ไงคือแหละต่อยแรงด้วยนะ ก็แล้วก็ อาชีพที่โล่เด้งเลือดเนี่ย มันเด้งแรงไปเปล่ามันเด้งทีครึ่งหลอดเด้งทีครึ่งหลอด มันตีไงก็ไม่ตาย คือเข้าไปเนี่ย หยิบอาชีพโล่เด้งแล้วก็ตีคนอื่นให้ตายให้หมดมันจะเหลือแค่ตัวที่ใส่โล่เด้ง มันจะเหลือแค่นั้นอาชีพอื่นคือยังไงคุณหยิบมาเนี่ย คุณโดนพวกโล่ออกกระทืบแน่นอนนะครับท้ายเกม สำหรับชิงชัยก็มีประมาณนี้ก็เขาก็น่าจะปรับนะครับจากที่พูด <laughs> น่าจะมีปรับสมดุลอีกนะเพราะยังไงก็เดี๋ยว ถ้ามันปรับหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันแต่สัปดาห์แรกเนี่ยที่เล่นได้ที่1เนี่ยก็ เบื้องต้นมีประมาณนี้อันนี้นี่ไม่ได้ได้ที่1แค่วันที่3นะวันที่2ก็ที่1แล้วนะแต่วันที่3เนี่ยคนไม่ค่อยลงกันแล้ว วันที่3คนไม่ค่อยลงกันแล้วแต่วันที่2เนี่ยคนลงกันเยอะก็การันตีได้แหละครับว่าผมก็พอเล่นเป็นอ่ะเนาะ โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับหรือไม่ก็ใน live stream นะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย